ผู้สาวใต้ไฟแสงเงาดื่มเหล้าแบล็ค <coughs> ลืมตอนประแดกเจอแมงดาที่เทียงนาน้อย ได้เที่ยวคาเฟ่ลืมความแพงลืมแกงเขียดน้อย
อุ๊ย ต้องถึงขั้นใช้แรงกายกันเลยบ่
จิตใจเขาเป็นผู้หญิงเพราะว่าเขาก็เป็น
อืม
เออเมื่อนั้นนั่นทีมพี่ไว้อั่นเข้าห้องน้ำพี่ย่างไปห้องน้ำซุ่มนี่ขับรถออกมา
เอาคือ บอกนิทานกว้างให้เด็กน้อยฟังละบาดนี้
ไปใส่โทรศัพท์ก็ไม่มี
เชื่อเดะนั่น
เอาอีหลีพี่อันนี้เรื่องจริงเออผมยืน
<laughs> ว่าแต่นิทานกล่อม
ผมยืนอยู่อันหน้าเซเว่น
ไปนอนนกกระตือนนกไปรถแล้ว
เด็กน้อยซุ่มนี่ไปใส่โทรศัพท์ก็บ่ได้เอามา เห็นแต่วนรถขี่ครับ
อืม ผู้ใด
ซุ่มนี่
ไอ้ฟุก
มันถิ่มผม
ไปนี่แล้วไปนอนตื่นไหมนกกระตื่นไหมเขาก็ง่วงมาหลดแล้ว
ปานว่ารถเพิ่นคนหลายคนวือเนาะ
ซ้ำเขาไปไกลๆเนาะ
ไกลแล้ว
ไกลอยู่เด้
อย่าว่าบ่ไกลจนนานหน้ามัน
รถบ่ รถคันนี้เป็นระเบิดระเบิดอยู่ <laughs>
รถบ่แม่นรถ
มื้อนั้นก็ มื้อนั้นก็ต่อผิดขั้ว
รถอันนั้นแหม
หูดกันอยู่
มื้อนั้นก็ต่อผิดขั้วแล้วมันอูฐยุง
รถ
รถอิหยังเกาะ
รถอันนั้นหมองัว
รถหมองัว
หมองัว
หมอควายน่ะแหม
โอ้
รถ รถพระเอกโกดบ่ อุ๊ย แกง บุลลีมาก
ไอ้ อีซูซุน่ะเหรอ
อีซูซุสี่แปดสี่หกอะเหรอ
อุ๊ยรถข้าราชการเกษียณพู้นเดะ
ไม่ปกติเวลาหนู เวลาควายกับงัวหนูมันบ่สำบายแม่นบ่ไปเอิ้นหมอหมอก็สิขี่รถคันนั้นแหละ
เออ
อ๋อ รถรถฉีดยาง่วงเหรอ
โอ้มันก็เลยคือ
ก็คือรถหมองัวว่าซั้น <laughs> ถือของ
แล้วข้าวเหนียวน่ะ
<laughs> มันก็สิติดตาเนาะ
รถไฟก็เป็นคือ
หมองัวอิหยังคือสิ อั่นไฮโซแท้วะ
มือนั้นต้นเนี่ยพิษหัวระเบิดตุ้มเหมือนนึงแค่นี้
เนาะ
โอ้ยข่อยหัวอีหลีเด้ที่แรกแล้วนึกว่าแต่บ่แม่นรถผีแหม
บัดนี้ของแห่งหลายได้ข้างใน
อัน อันลังแหม ลังอยู่เทิงหลังคาแหมสู คือจะกล้าเอาขึ้นไปไว้ซั้นหนิ
เอาไปไปของไม่
เอารถเดินทาง
รถเดินทาง
อันนั้นดีแล้วนะพี่ป๊อปเอาเหล้าตากผ้าออกแล้ว
ลากตากที่เอาลากตากผ้าแล้วบ่
แต่จริงเอาเหล้าตากผ้าประกอบประกอบเลย
มันเลิกจำได้ลากตากผ้า
อา
ผู้ใดเอาหัวผู้ใดเอากล้องไว้
มันบ่มีผู้ใดเฮ็ดเดะเออ
กล้องอ้ายนี่แหละไม่มองไว้
ปกติว่าเพิ่นสิไปชิลภูทับเบิกคือเดะบู
เพิ่นก็สิว่ารถเพิ่นตั้งแคมป์ได้เนาะ
อยากให้เริ่มไป
แล้วลังก็มีล้อพร้อมเดะลังเพิ่นน่ะ
เออ
ก็อยากอั่นภาวนาอยู่มื้อขับรถอยู่ทางหลังเพิ่นแหม
เทินเทินอยู่
สายยางรัดเหี่ยน่ะแหม
เออ
ดีดหนีไหลลงพื้น
เบิ่งงานแต่ละงานแหน่ มีแต่เกียรติทุ่งนาให้หมอลำ <chuckles>
บ่เขาไปบอกข้างในมีแต่ผู้แต่งหน้าแต่งตาเขียนคิ้วแม่นบ่รถ
<laughs>
อันนี้เห็นอีหลี
โอ้ คือออก คือคิดออกว้าว
บ่
<chuckles>
กระจกก็ อั่น บ่ได้มืดเดะกระจกก็ดาย
เออ กระจก
ใสใส
กระจกใส
เห็นเห็นเบิดแหมเห็นลูกทุกคนแหม
<laughs>
เขามาแต่ไสกันน้อ เออ
แล้วว่า โอ้ น้องมาน้องสิหมายความว่า
องค์อิน
อั่น รถ รถก็คือรถหมอฉีดยางัวยาควายเนาะ แต่ทาง ทางหน้า ทางใน ทางในรถแต่งหน้าเบิดซุคน <chuckles>
ศิลปินน้องใหม่ค่ะ อยู่ฝั่งนอก
คือสิไปเล่นงิ้วนี่ล่ะ <laughs>
แต่สภาพรถบ่แม่น
ฮะ บ่หาลังเทื่อก็มีผ้าม่านกว่าแม่นหมอลำขอข้าว
รีสอร์ทตอนนั้น
เห็นบ่อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง คันในหันมีมีผ้าม่านจักหน่อยนี่หมอลำขอข้าวนะ
เตะบ่สู้ วันนี้มาสู้ไม่แล้ววันนี้ สู้แล้ว แต่นั่งดมขี้หมูก็ยังสู้อยู่เลยนี่ มีมีได้กับไม่ได้
อันนั้นอยาก
สู้ไปน้ำกันล่ะ ถอยได้ต้องถอยป้ายแดง มอไซค์ป้ายแดงเก็บเงินได้แล้วยี่สิบบาท สั่งลังสั่งไงพี่น้อง
ขอสาวพี่น้อง
แต่จีพีเอ็กตัววันไหนนั่งเลย ตั้งแต่ปลาซิวก็บ่เห็นบ่องจักตัว ม่อนก็บ่ขึ้นเห็นดิเห็นแล้วนั่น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 น้องปลาน้องปลา
ได้เห็นแล้ว นั่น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 
ปาด
ว้า
ปาด
มันบ่ตัวเห็นบ่ ตั้งแต่เปิดข้อเน็ตมันยังพาไป
ว้า
มอง
อันค่อยเองบ่ทันได้ป่าจักตัวแนว
ไปสิเป็นว่างวาง แหมแหมไม่ทำไม่แหมบ่
แต่เมียงเลยว่าจะไม่แนวแนวอย่างนี้
เวียดนาม เวียดนามภาษานี้
ภาษาเลย
แม่น แห่เวียดนามบ้านบ่ได้ แห่เวียดนามบ้านบ่ได้มันห่างกันอยู่ประมาณ อ่า ยี่สิบเซน อุ้ยแน่นอนคือมีกบหลายแท้
จังมาลวงเราในน้องน้ำของเราแบบนี้
เพิ่นได้เป็นเคยแล้วเพิ่นเพิ่นคักเนาะ
อืมคักเนาะ มันมี
มึงไม่ได้เป็นเคยโดนเลยได้สู ปัตตะวันมานี่ไม่จะพอ
แล้วท่านเป็นผู้ใดกัน เออเออ
ท่านท่านผู้ใดกัน
แล้วท่านน่ะเป็นผู้ใดที่ยังห่วงเนี่ยปลาเนี่ย
เออ
เรานี่คือเทพ
ปะ
อารักษาหนองน้ำในป่าแห่งนี้
โอ้ย
เทพาเทพาอะไร
ป่าในหนองน้ำแห่งนี้ สิมาหนองน้ำในป่าจะไหน อุ้ย
เทพารักษ์ไปสิเป็นรังสี
จะพลักมาเสียงเถาแท้พี่น้อง
เจ้ารักรุ่นเฒ่า
เป็นเทพารักษ์ผู้รัก
เป็นผู้รักษาป่าในหนองน้ำแห่งนี้
พวกท่านอยากได้พูนเจ้าของ
ถ้าพวกท่านอยากได้โอ้ยขอเจ้าของเพิ่นพุ่น
ปาด
ขึ้นจากยีบแล้ว
โอ้โห
โอ้
เหลืองเออเฮ้อเลย ชุดชุด
จังสี่หรอก
ภาษาภาษาหมูจะเหอะใหม่ขึ้นมานะ จากเฟียงจังยัง
ได้รับบังซ่ามาจากทะเลพ่อตาทะเลให้มาหาปูหาปลาครับเลี้ยงครับบ้าน
อันจานนี้ท่านได้เบิดจักเทียอยู่
กลับมาบ้าง
อย่าบ่ปลาต้มปลาปลามาแล้วบ่
พวกขับว่าต้องถึกปากข้อปากข้อ
ชี้แงแกแม่นแล้วเขาจะถือปัดคอแนวแม่นแล้วเขาต้องถือปัดคอแนว
แต่มีขอแลกเปลี่ยน
มีขายแล้วเปลี่ยนบอกกันเลยถ้าสีต้องการอย่างกัน
ท่านนี่ก็ฟังนิทานกล่อมอยู่สู
มาอยู่มากินอะไรตอนตอนสีดังนอนใส่รถบัสนะแม่ที่เธอนั่งกินกับน้องนะตอนในคลิปเก่าๆอ่ะ
อันนั้นถึงงานมันนอนไม่ได้มันร้อน
หอนแห้งมันว่า
ร้อนพักกันไล่สดบัดนี้พักพักกันไล่สดบัดนี้ โทรศัพท์ก็ฮ้อนบัดนี้ไล่สดก็บ่ได้กระตุกฮ้อน
โทรศัพท์ห่าง
โทรศัพท์ก็ห่างๆซะตอนนั้น จอแตก เคสก็แตกตอนนั้นเด้ไล่โดนก็บ่ได้ก็มีเครื่องแม่แม่เครื่องแม่ติ๋มเครื่องแม่ปีเครื่องสร้างตอนนั้นไล่แต่ว่าเครื่องสร้างไล่โดนบ่ได้มันห่าง
เด็กข้างในแล้ว
ได้เครื่องใหม่แล้ว
สู้
พี่น้องขี้เหนียวเมี่ยงหลายครับ อันเพิ่นท่วงอันเพิ่นเพิ่นท่วงรถหมออันฉีดยางัวยาควาย
ทำรวมยับไปนู่นตรงกลาง
ก็พาเบิ่งฉากในลำครับพี่น้อง เอ้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ